มาครับพี่น้องผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งแต่ละคันว่าเขาเฮ็ดอีหยังกันเนี่ยเนาะมาประมาณนี้ คันนี้ก็เป็น สามจุดศูนย์ Blue Power เนาะพี่น้องคันนี้เขา อ่าจัดชุดโปร สามหมื่น บาทก็สิมีพวกเทอร์โบมีอินเตอร์มีรีมง remap อุดระบบนงอุดระบบน้ำ อี จี อี จี อาร์ ทอเธอเฮ็ดให้ครบนะครับคันนี้เป็นรถสายแบกสายบรรทุก อ่าประมาณนี้ส่วนคันนี้นะครับก็เป็น Blue Power หนึ่งจุดเก้า เนาะคันนี้ลูกค้าแจ้งเฮ็ดงบ สองหมื่น บาทนะครับก็สิมีเทอร์บงเทอร์โบอินตรงอินเตอร์แล้วก็รีมง remap แก้วงแก้วาล์วให้นะครับอุด อี จี อาร์ อุดระบบน้ำตามนี้เอามาเบิ่งคันนี้ คันนี้หลายหลายในจักหน่อยคันนี้เนี่ยจบอยู่ประมาณเก้าหมื่นนะครับคันนี้มีงบมาเก้าหมื่นเดี๋ยวเก้าหมื่นได้อีกคันนี้เดี๋ยวผมสิมาโม่สู่กันฟังอ่ะมาเบิ่งอีกคันนึง คันนี้ก็ คันนี้สิเป็นชุดอันนี้ครับเป็นชุด หกพันเก้าร้อย บาทนะครับก็สิเอาเทอร์โบเดิมออกแล้วก็ใส่เทอร์โบซิ่งนะเทอร์โบใหม่ให้นะครับนี่ครับใส่ให้ลูกใหม่แล้วก็รีมง remap แก้วงแก้วาล์วนะครับประมาณนี้เฮ้ยบ่ได้แก้วาล์วเนาะลืมบ่มีบ่มีอ่าคันนี้มี remap มีเฮ็ดไถล้างแล้วก็มีเทอร์โบหนึ่งลูก หกพันเก้าร้อย บาทนะครับเทอร์โบเดิมคืนให้กับลูกค้านะแล้วก็ด้านนอกจอดอีกแบบ ยังหลายใจเย็นๆเฮ็ดบ่ทันนะครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับที่เขามาใช้บริการสวัสดีครับ